สวัสดีครับสมาชิกหวยลาวหวยฮานอยหวยรัฐบาลไทยทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมมีแนวทางหวยฮานอยนะครับงวดประจำวันที่ หก กค หกห้านะครับ เป็นงวดประจำวันพุธที่หกกรกฎาคมนะครับหกห้านะครับผม ย้ำเลยนะครับว่าเป็นแนวทางในการคำนวณตัวเลขนะครับดูเพื่อเป็นแนวทางดูเพื่อความบันเทิงนะครับผม สำหรับงวดวันที่ห้าที่ผ่านมานะครับเข้าอีกแล้วนะครับผมตรงๆเลยนะครับ วันที่ห้านะครับ ศูนย์แปดนะครับออกล่าง วี ไอ พี นะครับ ข้างบนออกห้าแปดนะครับ ศูนย์สี่ก็ออกนะครับให้ สี่หนึ่ง ปกตินะครับ ให้ สี่หนึ่ง ออกศูนย์ ให้หนึ่งสี่ออกศูนย์สี่นะครับ พูดผิด ก็ยังดีนะครับวันที่ห้าครับให้ เข้าหนึ่งนอยนะครับตรงๆเลยนะครับศูนย์แปดออกล่าง วี ไอ พี นะครับ ส่วนทุกอีกนอยนะครับก็ก็เฉียดไปแต้มเดียวนะครับ อ่ะ เรามาดูงวดวันที่หก กรกฎาคมหกห้านะครับงวดวันพุธนะครับ เป็นแนวทางในการคำนวณตัวเลขนะครับผมสูตรสองตัวตรง ไปกลับบนล่างนะครับ ซึ่งผมได้คำนวณไว้แล้วนะครับเดี๋ยวจะคัดให้แต่ละนอยเลยนะครับผม มาดูที่นอยพิเศษนะครับ นอยพิเศษก็จะมีศูนย์แปด แปดศูนย์ สี่ห้า ห้าสี่ เด่นแปดวิ่งห้า นอยปกตินะครับ ก็จะมีเจ็ดแปด แปดเจ็ด หนึ่งสอง สองหนึ่ง เด่นแปดวิ่งหนึ่ง นอย วี ไอ พี นอย วี ไอ พี ก็จะมีนะครับสามหนึ่ง หนึ่งสาม หนึ่งเก้า เก้าหนึ่ง เด่นเก้าวิ่งหนึ่ง ประมาณนี้นะครับผม เป็นสูตรสองตัวตรงนะครับเป็นสูตรคำนวณตัวเลขนะครับผม ย้ำเลยนะครับว่าเป็นแนวทางในการคำนวณตัวเลขนะครับดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับดูเพื่อความบันเทิง ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้โชคดีทุกท่านสวัสดีครับ